โพสต์ฟาด หนุ่มเข็มเพชรพี่ชายแท้ๆของพีเคปิยวัฒน์โพสต์ฟาดถึงชะนีเก่าดับไปแล้วอยากดังเรือชาวเน็ตเอ๊ะฟาดใครกัน หลังจากที่พิธีกรคนดังพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรพร้อมกับโยเกิร์ตณัฐชาที่จับมือกันออกมาเปิดใจถึงสถานะชีวิตคู่พร้อมกับแจ้งว่าได้ทำการจดทะเบียนหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาพร้อมกับได้บอกอีกว่าญาติสังคมสถานะเป็นพี่น้องที่หวังดีต่อกันเรียกว่าสะเทือนวงการบันเทิงเป็นอย่างมากเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงต่างส่งกำลังใจให้กับทั้งสองคน ต้องบอกว่าในการออกมาประกาศสถานะของพีเคและโยเกิร์ตปิดฉากชีวิตคู่ในฐานะสามีภรรยามีประเด็นข่าวเกี่ยวข้องออกมาหลากหลายประเด็นรวมถึงมีการโยงถึงนางแบบสาวชาวเวียดนามที่ถูกลือว่าเป็นสาวคนใหม่ของพีเคซึ่งทางต้นสังกัดของนางแบบสาวได้ออกมาแถลงแล้วว่าไม่เกี่ยวข้องปมอย่ารู้จักกันในบทบาทของการทำงานเท่านั้น อีกหนึ่งประเด็นที่เป็นข่าวฮอตมากๆเพราะวันนี้ 3 มี คอพิธีกรสาวอย่างกาละแมได้ออกมาไลฟ์พูดถึงประเด็นการหย่าร้างของโยเกิร์ตกับพีเคโดยเธอได้ส่งกำลังใจให้กับโยเกิร์ตมีใจความบางส่วนว่าเป็นกำลังใจให้เขาอยู่ support โยเกิร์ตกล้าพูดเลยฉัน support โยเกิร์ตเรื่องนี้ต้องถึงหูโยเกิร์ตถ้าไม่ถึงหูโยเกิร์ตก็ถึงหูอีกคนหนึ่งอะ หนูจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเชื่อพี่เชื่อพี่ และเรื่องดูเหมือนจะยังไม่จบเพราะทางด้านหนุ่มเข็มเพชรพี่ชายสุดที่รักพี่ชายแท้ๆของพีเคได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook หนุ่มเข็มเพชรต้องบอกว่าโพสต์ดังกล่าวหลายคนอ่านแล้วแอบสะดุ้งเลยทีเดียวมีใจความว่าชะนีเก่าที่เข้ามาเผือกอยู่เฉยๆดีกว่ามั้งเดี๋ยวตั้งโต๊ะแถลงข่าวตอนพจมาลิงหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ในคอนโดจะลำบากดับไปแล้วหรืออยากดังอีก ชาวเน็ตอ่านแล้วเอ๊ะต่อมเผือกกระตุกรัวๆโพสต์นี้ฟาดใครกันนะ